วันนี้เป็นวันที่ 21 เดือนธันวา อีก 9 วัน 10 วัน เป็นวันปีใหม่ อีก 6 วันเราก็จะมีการสวดมหาปัฏฐาน ข้ามปี ไม่ได้สวดแค่ 5 ทุ่มเนี่ย เราสวดทั้งวันแล้วก็ทั้งคืน 1 โมง บ่ายโมง วันที่ 27 เราก็เริ่มสวดทั้งวันทั้งคืน คนนอนก็นอน คนฟังก็ฟัง พระท่านจะสวด เราอาตมานั่งฟัง สวดทั้งวันทั้งคืนไม่มีการหยุด ดี ที่ไหนไม่ทำเราทำ เราจะได้ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ทำให้เทวดาได้รู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ประพฤติปฏิบัติตามรอยศาสดาไหม เพราะฉะนั้นการให้นี้ก็คือการสื่อสารที่ดีที่สุด ถ้าเราจะพูดถึงในเชิงธรรมะ พระพุทธองค์ทรงยืนยันความจริงไว้ในข้อนี้อย่างลึกซึ้ง เพราะว่าการให้นี่ไม่ต้องใช้ถ้อยคำ แต่จิตที่ให้ได้นี่คือสื่อสารออกไปแล้ว ไม่มีการเบียดเบียน ไม่มีความคับแค้นอยู่ในใจ ไม่มีตัวตนเป็นศูนย์กลางอย่างที่เรามานี่มาให้ คือให้ด้วยเจตนา บุญสำเร็จด้วยเจตนาดิ ไม่ว่าจะให้อะไรก็ตาม ถ้าเราเจตนาบุญสำเร็จเลยทันที ตื่นดึกลุกเช้า หุงข้าวปลาอาหาร เมื่อศาสนามันจะเสื่อมสิ้นไปนี่ คนหมดโลกนี่มันก็จะไร้ศีลไร้ธรรม แต่ว่าพระพุทธศาสนาไม่มีทางที่จะเสื่อม ไม่มีทางที่จะสิ้นไปที่ไหน แม้แต่หมดอายุศาสนาก็ยังคิดว่าจะมีอีกอยู่ศาสนานะ คนก็จะไม่ไร้ศีลไร้ธรรม จะไม่เบียดเบียนกันอีกต่อไป เพราะว่าในทางพระพุทธศาสนาเนี่ย ความเสื่อมของศาสนาไม่ใช่การหายไปของพิธี หรือวัดวาอาราม แต่วิธีการต่างๆหายไปแน่นอนตามยุคตามกาล พิธีอะไรก็ตาม ดีที่เราไม่เอาพิธี พิธีเหล่านั้นไม่ใช่เครื่องวัด ศาสนาไม่หายไป ไม่เสื่อมไป ไม่ใช่การหายไปของพิธีหรือวัดวาอาราม แต่ก็คือการเสื่อมอยู่ในใจของเรานั่นแหละ ใจเราเสื่อม จิตเราเสื่อมเกิดขึ้น จิตสำเร็จก็ด้วยใจ ด้วยจิตนี้แหละ อาตมาพูดตลอดเลยว่า มโนปุพพังคมาธัมมานี่ ทุกอย่างสำเร็จแล้วด้วยจิต ศีลนี่ ศีลไม่ถูก ยึดถือ ธรรมไม่ถูกนำมาปฏิบัติ ปัญญาไม่ถูกใช้พิจารณาเหตุผล เมื่อศีลหายใจก็ขาดกรอบนะ เมื่อธรรมมันเลือนใจขาดทิศทาง เมื่อสติปัญญาอ่อนกิเลสมันจะครอบงำ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในแนวเดียวกันเลยว่า เมื่อธรรมมันอันเป็นสิ่งกุศลนี่เสื่อม อกุศลธรรมนี่ ย่อมเจริญ โลกมันก็จะร้อนไปโลกมันก็จะร้อน การเบียดเบียนจึงไม่ใช่เรื่องแปลกคนมันจะเบียดเบียนเพราะศีลธรรมมันขาด ไป อย่างทุกวันนี้ที่เราประสบอยู่ นั่งฟังเสียงปืนเสียงระเบิดนี่เพราะเราขาดศีลขาดธรรมการเบียดเบียนจึงไม่ใช่เรื่องแปลกมันจะเบียดเบียนกันได้ตลอดเวลาเพราะว่าขาดศีลขาดธรรม เพราะคนไม่เห็นโทษของบาปไม่เห็นคุณค่าของเมตตาไม่เห็นผลของกรรมไม่เห็นกรรมและผลของกรรมว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น แต่พระองค์นี่ก็ทรงชี้ทางแก้ไว้อย่างชัดเจนเลยว่าศาสนานั้นไม่มีทางเสื่อม เพราะว่าศาสนาอยู่ที่การปฏิบัติไม่ได้อยู่ที่กาลเวลา ที่อาตมาพูดเมื่อ 3-4 วันก่อนว่าทำไมไม่ไปรักษาศาสนาไปต่อต้านผู้ประพฤติปฏิบัติผิด ไปต่อต้านพวกที่ทำเดรัจฉานโอ้ยศาสนามันอยู่ที่ใจเรามันจะไปต่อต้านเขาได้ยังไงไปต่อต้านก็ยิ่งทุกข์เราก็ไม่ใช่ผู้รู้ แต่ตัวที่รักษาศาสนานี่ตอนนี้นี่คือศรัทธา เราปฏิบัติด้วยศรัทธาทำบุญทำทานก็ด้วยศรัทธานี่คือการรักษาศาสนาที่ยิ่งใหญ่ ถึงแม้โลกนี้มันจะวุ่นวายแค่ไหนก็ตามแม้คนจำนวนมากจะไร้ธรรมขนาดไหนก็ตาม ผู้ที่มีสติ มีศีลมีเมตตาเพียงคนเดียวก็ยังชื่อว่ารักษาศาสนาไม่มีวันดับ สมมติว่าคนที่ไม่นับถือศาสนาล้านคน มีคนอยู่1 ล้าน นับถือศาสนารักษาศาสนาอยู่คนเดียวรักษาด้วยจิตของตัวเองศาสนาก็ยังไม่เสื่อม เราก็คิดดูว่า สมมติบ้านเมืองเรามีอยู่70 ล้านคน ถ้าใน70 ล้านคนไม่รักษาศาสนาเลยอันนี้เสื่อมแน่ๆแต่ถ้า70 ล้านคนมีคนหนึ่งรักษาศาสนานี่ไม่เสื่อม มีแค่หนึ่งคนรักษาไว้ก็ยังไม่เสื่อม เพราะว่าศาสนามันไม่เสื่อมศาสนามันตั้งอยู่ที่เดียว ถึงโลกมันจะวุ่นวายขนาดไหนมันจะยิงกันมันจะฆ่ากันผู้มีสติมีศีลมีเมตตาเพียงคนเดียวนี่ก็ยังชื่อว่าศาสนานี่ไม่มีทางที่จะดับ เพราะว่าธรรมใดที่ยังมีผู้ปฏิบัตินั่นแหละ ชื่อว่ายังไม่เสื่อม ตราบใดก็ตามที่ยังมีพระธรรมมีพระวินัยก็ยังมีพระอริยะมีผู้บรรลุถึงปฏิสัมภิทาก็ยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นไร้ธรรมแล้วก็เบียดเบียนกันไม่มี ยกพระสูตรขึ้นมาให้จักรวัตติสูตรนะลองไปศึกษาดูที่คณิกายปฏิวัค ปฏิกวัคพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสถึงความเสื่อมของโลกไว้อย่างชัดเจน โดยทรงแสดงลำดับเหตุผลว่าเมื่อธรรมไม่ถูกเคารพ ศีลไม่ถูกเคารพ อธรรมก็ย่อมเจริญได้ปะนี่ ธรรมะย่อมเสื่อมแต่เมื่อศีลมันเสื่อมผลก็คือ มนุษย์ทั้งหลายจะเบียดเบียนกันด้วยกำมือ ด้วยไม้ด้วยสัตตาวุธด้วยปืนเห็นไหม เพราะฉะนั้นในพระสูตรนี้พระองค์ไม่ได้บอกว่าคนเลวก็ยากจน บางคนคิดว่าคอยในซัวเพราะว่าคอยจนบ่แม่น แต่บอกว่าต้นเหตุคือการไม่ให้ทานไม่รักษาศีลไม่เคารพพระธรรม มันก็เลยไม่เจริญอันไหนที่อยู่ได้นานไม่ดังอันไหนที่อยู่ได้แป๊บเดียวดังไวมาก เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามสิ่งที่ดีมันจะอยู่คงทนมันจะไปแนวทางราบ มันจะไม่ไปยิงขึ้นสูง อันไหนที่ยิงขึ้นไปสูงๆต้องระวังด้วย ยิ่งสูงก็ยิ่งต้องการมากต้องการที่จะสูงกว่านั้นอีกแต่ถ้าไปแบบเรียบๆแบบนี้ไม่ต้องยิงขึ้นไป ไปไกลมาก แล้วก็อังคุตตรนิกาย ทัศกนิบาต ธรรมอันทำให้ศาสนาเสื่อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ถึงเหตุแห่งความเสื่อมพระศาสนาไว้ภิกษุทั้งหลายนี่เมื่อภิกษุไม่ศึกษาไม่ปฏิบัติธรรมไม่รักษาพระวินัย เสื่อมแน่นอนพระธรรมนี่แหละความหมายในเชิงคฤหัสถ์เราก็เหมือนกัน ก็ตรงกัน เมื่อคนไม่เรียนรู้ธรรมไม่ปฏิบัติธรรมศาสนาก็จะเหลือเพียงแต่ชื่อบูชาในสิ่งที่ไม่ควรบูชา แต่ไม่เหลือพลังมันกล่อม ไปทางจิตใจ เมื่อ3 วันก่อนเราก็พูดถึงพระสูตรหนึ่ง ธรรมปทาไงโลกเสื่อมเพราะใจคน มโนบุพังขมาธรรมมาดีธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า เมื่อใจถูกกิเลสมันนำไปการเบียดเบียนจึงเป็นเรื่องธรรมดาปกติเลย เป็นปกติทุกวันนี้ที่เขาสู้กันนี่ มันไม่ได้เป็นเรื่องของคนทั้งหมดประเทศมันเป็นเรื่องของคนเพียงคนเดียวใช่ไหมเพราะเบียดเบียน ไม่ต้องมีใครมาสั่งไม่ต้องมีศาสนาหายไปจริง แค่ใจมันขาดธรรมศาสนาก็ดับอยู่ในใจคนคนนั้นแหละ ถ้าใจไม่มีธรรมมันก็ดับตรงนั้นแหละ เราจะทำให้มันดับมันสิ้นไปได้ยังไงถ้าเราไปศึกษาในธรรมปทาในโลกเสื่อมเพราะใจคน ในธรรมปทาในพระพุทธองค์ไม่ได้ตรัสว่าโลกเสื่อมเพราะฟ้าดิน ไม่ว่าโลกเสื่อมเพราะยุคสมัย แต่ทรงชี้ชัดว่าโลกเสื่อมเพราะใจคน สมมติว่าอีก100 ปีข้างหน้าสถานการณ์มันจะเจริญรุ่งเรืองบ้านเมืองยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็ตามถ้าเรายังเคารพพระธรรมอยู่ศาสนาก็ยัง งดงามอยู่เสมอใช่ไหม อยู่แบบไม่เร่งรีบอยู่แบบไม่ต้องการอะไรมันจะอยู่ได้ตลอดมันจะไปทางลาภเลยถ้าอยู่แบบต้องการอันนี้ต้องการอันนั้น มโนบุพัง ธรรมาธรรมามโนเสถามโนมยาทำทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นใหญ่อยู่แล้ว ทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจ แต่ใจไม่มั่นคงทำอะไรก็มั่นคง สติก็หลุดสมาธิก็ไม่เกิด เมื่อใจคนมันเสื่อมโลกจึงเสื่อมเพราะโลกที่มันประสบ ก็คือโลกที่ถูกสร้างแล้วก็ตีความด้วยใจของมนุษย์เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้น เพราะว่าใจเสื่อมโลกเสื่อมอย่างไร ให้เราไปศึกษาพระสูตรนี้ไว้ให้ดีๆโลภะเนี่ยทำให้เราเปรียบเบียดเบียน เพราะว่าโลกมันเต็มไปด้วยการแข่งขันเห็นไหมทุกวันนี้ ต้องการที่จะมีชื่อเสียงต้องการที่จะมีโปรไฟล์ ทำอย่างเราทำนี่ไม่ต้องไปดันตัวเองนี่ไปทำให้ความจริงยังไงมันจะไปทางเรียบไม่ใช่ สิ่งที่ไม่จริงสังเกตได้ง่ายๆมันก็ไปแบบนี้แล้วก็ตกแบบ ไม่อยู่นาน ความจริงมันจะไปแบบสม่ำเสมอ โลกมันเต็มไปด้วยการแข่งขัน แล้วก็ความไม่ยุติธรรม อันนี้เป็นโลภะ ถ้าพูดถึงโทสะนี่ทำให้แตกแยกเห็นไหมเมื่อไหร่มีอารมณ์ที่มันรุนแรงโลกจึงมีความขัดแย้งกันอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้โมหะก็เหมือนกัน ทำให้หลงผิดได้ปะนี่เห็นถูกว่าเป็นผิดเห็นผิดว่าเป็นถูกแล้วปะนี่สุดท้ายก็หลงเกิดนิวรณ์ โลกจึงกลับพามา เปลี่ยนทิศทางใหม่ โลกมันไม่เสื่อมไปแล้วโลกจึงกลับพาความดี ไปศึกษาดีๆในธรรมะผู้ทำชั่วเนี่ยย่อมเห็นความสุขในชั่วคราว แน่นอนอยู่แล้ว เหมือนกับเราสอนธรรมะก็เหมือนกันถ้าธรรมะของเราไม่ถูกมันก็เห็นเป็นสิ่งแค่เพียงชั่วคราวแค่เพียงมันก็หายไป อีกหน่อยก็ไปตำหนิเลยว่านี่โอ้แต่ก่อนคนมาฟังธรรมเราเยอะตัวนี้ทำไมมันน้อยลง สู้คนฟังธรรมอยู่ในทางเดียวกันก็ไม่ได้ อันนี้คือการสิ่งที่เราจะต้องหวังไปทางลัดพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนทางลัดสอนแต่ทางเนียวทางสายกลางไปช้าๆแต่มีประโยชน์ ผู้ที่ทำชั่วย่อมทำความสุขได้ในชั่วคราวแป๊บเดียว แต่เมื่อผลกรรมมันสุกงอมเดี๋ยวนี้ ทุกย่อมตามทัน ระวังให้ดีเด้ การสอนธรรมะเหมือนกันวิบากกรรมมันยังไม่ส่งผลตอนนี้มันอาจจะไปส่งผลตอน โอ้ยใกล้จะตายก็ได้ โลกจึงดูเหมือนว่ามันเสื่อมเพราะคนจำนวนมากหลง ทาง เขาก็เลย หลงธรรมกลายเป็นหลงทางไปเลย เพราะฉะนั้นเลือกสนองใจที่มันมืดมากกว่าขัดเกลาจิตให้มันสว่าง ทางไม่ให้โลกมันเสื่อมนี่เพราะสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ไม่ได้ให้เราไปแก้ไขโลก เราจะแก้ไขโลกแก้ไขเมืองแก้ไขประเทศไม่ได้โลกมันก็เกิดดับอยู่แบบนั้นของมันอยู่ จิตใจของเรามันก็เกิดดับอยู่แล้วมีแต่เราตามโลกมันก็เลยหลงโลก เพราะฉะนั้นโลกนี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่สวยงามโลกนี้เป็นสิ่งที่วุ่นวาย แต่ให้เรากลับมาแก้ไขที่ตัวเองพระพุทธองค์จึงบอกว่าอัตตาหิอัตโนนาโถอันนี้ เมื่อคนคนหนึ่งรักษาศีล ใจจะไม่หยาบเลย เจริญสติใจจะไม่หลงผู้ที่ฝึกปัญญาใจจะไม่กลับค่าถึงความดีเลยผู้ที่ฝึกปัญญานะ แม้โลกภายนอกมันจะวุ่นวายแค่ไหนโลกภายในจะไม่เสื่อม เพราะฉะนั้นอุปสรรคมีอยู่สองด้านอุปสรรคด้านที่หนึ่งก็คืออุปสรรค ภายนอกแล้วก็อุปสรรคภายใน อุปสรรคนี้มันก็จะเจริญอยู่ในวิปัสสนานู้นจะดับมัน อุปสรรคมีสองประเภท คือแม้โลกภายนอกมันจะวุ่นวายแต่โลกภายในมันก็ไม่เสื่อมเหมือนเขายิงกันบึ้มบั้มบึ้มบั้มว่าไปบอว่าไปบอ ถ้าใจเรามันใสถึงกรรมมันไปอยู่ไกลที่ไหนมันก็จะตกไปหาเราคือเก่าดิอันลูกปืนอันนี้นะ เพราะว่ามันมีกรรมทุกคนมีกรรมเห็นไหมทุกคนที่มาลบก็ตายเพราะมีกรรมถึงเวลาแล้วใครจะไปห้ามได้ใช่ไหม มีแต่ความสูญเสีย และเมื่อใจคนมันเสื่อมแล้วโลกก็ยัง มีทางฟื้นได้อยู่ตลอดเวลาไปศึกษา โลกไม่ได้พังเพราะยุคสมัย แต่พังเพราะใจที่ขาดธรรม แล้วก็โลกจะไม่เสื่อม หากยังมีคนรักษาใจตนเองเอาไว้ได้อยู่โลกก็ไม่เสื่อม มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไป สังคีติสูตรก็เหมือนกัน ธรรมที่ยังรักษาโลกได้สัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าตราบใดที่ยังมีเมตตาศีลการเบียดเบียนกันจะไม่มี ทุกวันนี้ถ้าเราเบียดเบียนกันด้วยลาภสักการะ เบียดเบียนกันด้วยชื่อเสียงปีนี้ขอให้แต่งตั้งฉันนะ ให้แต่งตั้งฉันก่อนนะฉันจะจ้างคุณนะ ซื้อโปรไฟล์กันก็มีทุกวันนี้โลกย่อมไม่ถึงความพินาศ ดังนั้นพระสูตรนี้จึงชี้ชัดว่าศาสนาเสื่อมไม่ใช่เพราะเวลา เพราะว่าโลกมันเดือดร้อนไม่ใช่เพราะโชคชะตาทุกคนคิดแต่ว่าโชคชะตาพาเราเสื่อมไม่ใช่ ทุกคนไม่ได้อยู่ในโชคชะตาทุกคนอาศัยกรรมกรรมพาไปไม่ใช่โชคชะตาเป็นอย่างมันคือบ่มีโชคแท้ซื้อเลขก็คือบ่ถือแท้เนาะ เพราะฉะนั้นโลกมันจะไม่เดือดร้อนเพราะเราจะไม่ยึดในโชคชะตา สิ่งที่มันเดือดร้อนเนี่ยไม่ใช่โชคชะตามันเกิดมาเพราะกรรมทั้งหมดนั่นแหละแต่เพราะคนเราเนี่ยมันทิ้งศีลธรรม มันก็เลยคิดว่ามันจะเสื่อม อาตมาก็สรุปได้เลยว่าศาสนาไม่ได้ดับไปพร้อมกับวัด แต่ดับไปพร้อมกับใจที่ไม่รักษาศีล และก็ในทางกลับกันเนี่ยแม้โลกจะมืด ถ้ามีคนหนึ่งรักษาพระธรรมวินัยศาสนาจะไม่สิ้น วันไหนนึกขึ้นได้ก็รักษาศาสนาก็ยังไม่สิ้นเหมือนเดิม ไม่ใช่ว่าเราจะรักษาทุกขณะจิตจนเป็นบ้าจนเป็นป่วงอะไรก็มี รักษาศาสนาแบบผิดๆ รักษาแบบไม่ถูก รักษาด้วยโลภะโทสะโมหะ ถ้าเรารักษาด้วยศรัทธา ใจเรามีศรัทธานั่นแหละคือการรักษาศาสนา ไม่ต้องกลัววัดวาอารามจะไม่มี ไม่ต้องกลัวว่าพระพุทธพระสงฆ์พระธรรมจะขาดหายไปจากโลก ถ้าจิตใจเรามีความตั้งมั่นมุ่งมั่น พระพุทธเจ้าอยู่ในใจเราตลอดเวลา วันนี้ก็ขออนุโมทนากับโยมโยคุณครูตามาทำบุญ สิ่งใดก็ตามที่มันยากเราเลือกทำ สิ่งใดที่มันง่ายเราจะไม่ทำ ถ้าได้มาแล้วสิ่งที่ยากมีประโยชน์ตลอดเลย เพราะฉะนั้นศาสนาจะไม่เสื่อมไปจากโลก ถ้าเรายังระลึกนึกถึงบุญ เพราะทุกวันนี้เรากำลังอาศัยบุญเก่ามาต่อบุญใหม่ ถ้าเราเอาบุญใหม่นี้ไปต่อในชีวิตหน้า มันก็จะเป็นยิ่งมหาบุญแบบนี้ เราไม่ได้เอาบาปมาต่อบุญ เราไม่ได้เอาบุญไปต่อบาป เพราะฉะนั้นเราจะเอาบุญมาต่อบุญ เอาบาปไปต่อบาป บุญเก่ามาต่อบุญใหม่ ใช่ไหม ขอให้ทุกคนทุกท่านมีแต่ความสุขกายสบายใจ และขอให้เราทั้งหลายจงรู้และเห็นอริยสัจทั้งสี่ตามความเป็นจริงในชีวิตนี้ทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ Idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu. Idaṃ me puññaṃ nibbānassa paccayo hotu. Mā mā puññabhāgaṃ sabbasattānaṃ bhāgemi. Te sabbe me samaṃ puññabhāgaṃ labhantu. สาธุ สาธุ สาธุ